สวัสดีค่ะ เล็กเป็นตัวแทนจำหน่ายครีมบำรุงหน้าอก Anti Breast Cream นะคะ ครีมในปัจจุบันที่เล็กขายนะคะ จะเป็นหลอดสีขาว มีฉลากสีเหลืองนะคะ ตามที่คลิปเดิมเล็กได้อธิบายให้ลูกค้าฟังไปแล้วนะคะว่า Anti Breast Cream มีครีมแพ็กเกจหลอดสีอะไรบ้างนะคะ บางคนก็จะขายก็จะเป็นหลอดสีเหลืองทั้งหลอดเลยนะคะ แล้วก็เป็นฉลากสีเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ก่อนหน้านี้ที่เคยออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจนี้ เนื่องจากปัญหาเรื่องของโควิด การที่จะผลิตหลอดกับสลากมันไม่สมดุลกันนะคะ บริษัทก็เลยต้องใช้วิธีในการใช้หลอดสีขาว แล้วก็สลากสีเหลืองไปก่อนนะคะ หลังจากนี้เดือนเมษาอาจจะเป็นหลอดสีเหลืองทั้งหลอดนะคะ แล้วก็อย่างที่เคยแจ้งไปแล้วนะคะว่าก็จะมีหลอดสีชมพูที่ชื่อจิซี่ด้วยนะคะจิซี่เบสครีมก็จะเป็นครีมสำหรับทาหน้าอกเหมือนกันนะคะ คือจริงๆแล้วบริษัทเดียวกันก็คือสูตรครีมเหมือนกันเพียงแต่ว่ามีหลายแพ็กเกจแล้วก็มีหลายชื่อหลาย ชื่อแบรนด์ใช้ชื่อหลายหลายตัวนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกๆตัวไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจสีเหลืองสีหลอดสีขาวหรือว่าจีซี่คืออาจจะเป็นการผลิตเพื่อที่ให้มีความแตกต่างในตลาด แล้วก็เพื่อดึงดูดความสนใจให้กับผู้บริโภคนะคะ บริษัทได้แจ้งแบบนั้น อย่าสับสนนะคะ ทีนี้วันนี้เล็กก็จะมาพูดคุยกัน แบบคร่าวๆนะคะว่าตัวนี้ครีมดียังไงนะคะ ใครใช้ได้บ้าง มีผลยังไงเวลาเราใช้นะคะ Anti Breast Cream นะคะ เป็นครีมบำรุงหน้าอก แล้วก็ทาหน้าอกใช้อย่างต่อเนื่อง สามารถ up size ได้นะคะ เช่นเราอยู่ที่ไซส์ 32 เราอาจจะ up มาถึง 34 36 ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการดูแลของคุณลูกค้าด้วยนะคะว่าขยันทา ขยันบริหารหน้าอก ดูแลหน้าอก จัดทรงจัดรูปทรงการใส่เสื้อชั้นในที่ถูกต้องมันก็ขึ้นอยู่กับวินัยของเราด้วยนะคะ บางครั้งคือบางคนก็ซื้อไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ คือหลังอาบน้ำก็ปล่อยปละละเลยใช้บ้างไม่ใช้บ้างอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งแม่ค้าก็ อยากจะแนะนำว่าให้ใช้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ คุณลูกค้าต้องมีวินัยในการดูแลตัวเองนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้านะคะ เล็กก็อยากจะแนะนำอย่างนี้นะคะ ทีนี้ <coughs> ลักษณะหลอดนะคะ ก็จะเป็นหลอดสีขาว ตอนนี้ที่เล็กขายอยู่นะคะ จะเป็นหลอดสีขาว สลากสีเหลืองค่ะ ด้านหน้าก็จะเขียน Anti Breast Cream นะคะ ลักษณะก็เห็นได้ชัดก็คือจะเป็นรูปหน้าอก แล้วก็จะรู้ว่าเป็นครีมทาหน้าอกอะเนาะ คือแล้วก็จะมีส่วนผสมข้างในคำอธิบายผลิตภัณฑ์ ส่วนผสมวิธีการใช้ แล้วก็แจ้งสถานที่ผลิตแล้วก็เลขอย.เลขจดแจ้งนะคะ แล้วก็วันที่ผลิต วันที่หมดอายุ คือครีมเนี่ยนะคะ 1 หลอดจะมี อายุวันผลิตเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 2 ปีนะคะ จากวันผลิต เช่นในหลอดนี้นะคะ ผลิตปี 2021 ก็จะหมดอายุปี 2023 ซึ่งลูกค้าก็จะบอกว่า น้องเล็กคะพี่ซื้อไป 3 หลอด มันจะใช้ได้นานแค่ไหน 3 หลอดก็จะประมาณ 1 หลอดใช้ได้ประมาณ 2 เดือนก็ใช้ได้ใช้ได้ 6 เดือนนะคะ ก็ ยังมีระยะเวลาพอ คือครีมก็ยังไม่ได้หมดอายุค่ะ สามารถซื้อตุนไว้ได้ แล้วเราก็ใช้ต่อเนื่องทุกวันทุกวันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอยากจะแนะนำว่าคนที่ถามว่าใช้แล้วเห็นผลแล้วถ้าเราหยุดใช้จะเป็นอะไรไหม คือหน้าอกก็อาจจะไม่ได้แย่เท่ากับตอนที่เรายังไม่ได้ใช้นะคะ คือสมมุติว่าหน้าอกเหี่ยวเล็กแบนยาน ทีนี้พอเรามาใช้มันก็จะดีขึ้น แต่ถ้าคุณละเลยไปสักระยะหนึ่งมันก็อาจจะกลับมาไม่สวยเหมือนเดิม แต่เล็กเชื่อว่าใช้ไปแล้วหน้าอกคุณดีขึ้นยังไงคุณก็อยากที่จะใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ คุณสมบัติของ Anti Breast Cream ก็คือช่วยในเรื่องให้กระชับเต่งตึงไม่เหี่ยวไม่หย่อนไม่ยานไม่แตกลายนะคะ แล้วก็ทาหัวนมได้ด้วยนะคะ หัวนมก็จะเป็นสีชมพูค่ะ คือ ถ้าใช้ต่อเนื่องนะคะ คนที่มีอายุน้อย อายุ ไม่ถึง 30 อย่างนี้ หรือยังไม่มีลูกก็จะเห็นผลเร็วนะคะ ในระยะเวลา 1 สัปดาห์หรือ 1 เดือน สำหรับคนที่มีลูกแล้ว แล้วก็ลูกกินนมเราด้วยนะคะ ระยะเวลาก็อาจจะนานกว่าคนอื่นๆนะคะ 2-3 เดือน 1-2 หลอดก็อยากจะให้ใช้ต่อเนื่องไปนะคะสำหรับคนที่มีหน้าอกเล็กจะสามารถมีหน้าอกใหญ่ได้ยังไง 1 คือเล็กจะแนะนำให้ทาครีม 2 คือลองหาวิธีการ บำรุง บริหารหน้าอกเพื่อที่จะให้หน้าอกเราใหญ่ขึ้น มันจะมีสอนใน YouTube นะคะว่าหน้าอกเราใหญ่ขึ้นเราจะต้องทำท่าบริหารยังไง ซึ่งบางอันเล็กก็จะแนะนำไว้แล้วนะคะ ในคลิปที่ทาครีมให้ดูนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำว่าคนที่หน้าอกเล็กก็อยากให้กินอาหารที่มีประโยชน์พวกเนื้อนมไข่บำรุงร่างกายเรานะคะ แล้วก็พวกนมถั่วเหลืองมันก็ดีต่อผู้หญิงอย่างเรานะคะ ถ้าสมมติว่าเรากินของพวกนี้ก็คือมันก็จะทำให้เรามีน้ำมีนวลดูมีหน้าอกขึ้นนะคะ แต่อยากให้เลือกอันที่มีประโยชน์จริงๆ ไม่ทำให้เราอ้วนนะคะ แล้วสำหรับคนที่มีหน้าอกอยู่แล้วหน้าอกใหญ่ แต่มันไม่กระชับเต่งตึงก็ใช้วิธีการคล้ายๆกันก็คือ 1 ทานวดเบาๆแต่ความโชคดีก็คือคุณมีหน้าอกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าให้มันยกกระชับขึ้นก็อาจจะมีท่าบริหารหน้าอกที่ดันให้หน้าอก เต่งตึงขึ้นเนี่ยตรงหน้าอกตรงนี้มันจะตึงขึ้นใช่ไหมคะที่เล็กเคยสอนนะเนาะให้เอามือประสานกันแบบนี้นะคะให้หน้าอกมันกระชับขึ้นทีนี้ ก็จะโชคดีตรงที่ว่าเรามีหน้าอกอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ให้มันเหี่ยวยานเท่านั้นเองนะคะอันนี้คือความโชคดีของคนมีหน้าอกเนาะสำหรับคนที่มีหน้าอกอยู่แล้วกลัวไหมที่หน้าอกมันจะใหญ่เกินไปใหญ่จนน่าเกลียดหรือไม่สวย มันไม่ได้ใหญ่ใหญ่เหมือนเราไปยัดซิลิโคนเข้าไปนะคะมันก็จะใหญ่ขึ้นในระดับหนึ่งที่พอจะสวยงามอะเนาะและทีนี้คนแก่ก็มีคำถามมาว่า ใช้แล้ว ป้าใช้ได้ถึงอายุเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามีคุณแม่แม่ป้าป้าสั่งเล็กมานะคะอายุถึง70สูงสุดคือ70ปีใช้ได้ค่ะแล้วก็ ความต้องการของคุณแม่แม่ป้าป้าก็คือว่า อยากให้ไม่เหี่ยวเท่านั้นเองเหมือนมันก็เหมือนเราทาครีมทาหน้าให้มันแบบเต่งตึงอยู่ตลอดเวลาเนาะทาให้มันสวยงามแล้วเวลาบางคนก็ถึงมีอายุแล้วก็อยากจะโชว์เนินอกใส่เสื้อคอกว้างๆหน่อยอะไรเงี้ยโชว์เนินอกนิดนึงอะไรเงี้ยพอ เห็นเนินอกตรงนี้มันก็จะไม่ได้เหี่ยวมากจะได้มีความสวยงามไม่ได้แบบแตกลายแห้งกร้านหรืออะไรเงี้ยนั้นคือความต้องการของคนที่ 60-70 ปีขึ้นไปนะคะเล็กถึงอยากจะบอกว่า เวลาที่ลูกค้าทักเข้ามาซื้อสินค้ากับเล็กเล็กอยากจะถามความต้องการก่อนว่า คุณต้องการให้หน้าอกเป็นแบบไหนปัจจุบันนี้คุณมีปัญหาเรื่องหน้าอกแบบไหนบ้างอันนี้คือเล็กอยากจะสอบถามก่อนนะคะแล้วก็เล็กขายของโดยความซื่อสัตย์เล็กจะไม่ได้พูดว่ามันจะ up size ได้ใหญ่ใหญ่มากๆหรือใหญ่เหมือนที่เราไปทำนมอันนั้นมันไม่ได้เป็นความคาดหวังของคนใช้ครีมจริงๆตลอดเวลาที่เล็กขายมา 4-5 ปีทุกคนจะคาดหวังว่ามันจะใหญ่ขึ้นแต่ทีนี้ ความจริงใจของคนขายแบบเล็กๆก็จะบอกว่ามันไม่ได้ใหญ่เหมือนเราทำนมจริงๆนะแต่นมคุณจะสวยขึ้นจะดูดีขึ้น up size มันก็อาจจะ up ได้แค่ 1-2 ไซส์เท่านั้นเอง การ up size ก็คือการเราที่ท่าที่บริหารที่เล็กแนะนำใช่ไหมคะ ถ้าบริหารนั้นจะช่วย up size ขึ้นมาได้ เพราะว่าทำให้หน้าอกมีกล้ามเนื้อขึ้นมา แล้วก็จะทำให้ up size ขึ้นมา การทาครีมก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง เพราะผิวหน้าอกเราก็จะชุ่มชื้นขึ้น พอชุ่มชื้นขึ้นมันก็เต่งตึงขึ้น ทุกอย่างมันก็ไม่ได้เหี่ยวเพลยานลงนะคะ ทีนี้ใครที่สนใจอยากสั่งซื้อก็ทักเข้ามาได้นะคะ แอดไลน์เบอร์โทร 092-153-6366 หรือใครแอดไลน์ไม่เป็นโทรเลยค่ะ กริ้งมาได้เลยค่ะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ เล็กก็จดชื่อที่อยู่ส่งแบบเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีทุกช่องทางนะคะ แล้วก็บางช่วงที่มีโปรโมชั่นลูกค้าที่โอนเงิน ก็อาจจะได้รับส่วนลดไปด้วยนะคะ ยังไงก็มาคุยกันก่อนค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเล็กขายของแบบเพื่อนคุยกับเพื่อนแนะนำกันแบบเพื่อนนะคะ เราขายของด้วยความจริงใจ แนะนำด้วยความจริงใจนะคะ อยากให้ใช้ได้ดีและเห็นผลจริงๆ เพราะว่าณปัจจุบันก็คือลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำๆๆๆใช้อยู่เรื่อยๆนะคะ บางคนอันนี้ขอยกตัวอย่างนะคะ เราก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ คือน้องเคยใช้ ช่วงเป็นสาว แล้วเสร็จแล้วน้องก็หยุดสั่งไป แล้วก็ไปตั้งครรภ์มีน้องให้นมลูก แล้วก็พอลูกหย่านมน้องก็กลับมาสั่งไปใช้อีก อันนี้แบบรู้สึกดีใจและปลื้มใจมากนะคะ น้องทักไลน์มาน้องยังมีไลน์เราอยู่นะคะ ยังจำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ก็ยาวเกินไปแล้วนะคะ 10 นาทีกว่าแล้ว ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์บำรุงดูแลหน้าอก Anti Breast Cream ด้วยนะคะ สนใจแอดไลน์ 092-153-6366 หรือโทรเบอร์นี้ได้เลยค่ะ 092-153-6366 ช่วงนี้เล็กอาจจะยังพูดไม่คล่องนะคะ เพราะว่าเล็กก็เพิ่งกลับมาขายของออนไลน์ใหม่ๆนะคะ ก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นดีที่สุด แนะนำอะไรลูกค้าได้ก็จะแนะนำนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ทั้งสองตัวนี้นะคะ บางคนก็ยังขายตัวนี้อยู่ บางคนก็ยังขายตัวนี้อยู่ สามารถสั่งกับตัวแทนได้เลยค่ะ หรือสั่งกับเล็กได้โดยตรงนะคะ ขอบคุณค่ะ